หนูไม่ได้สุดแล้วพี่หนักอ่ะพี่หนัก
รัน โอ้ยไม่หนักบูลลี่เหรอ
เขาจะบอกว่าแจ็คอ้วนเขาจะบอกว่าแจ็คอ้วน
พี่คิดอะไรมา
รันว่าพี่อ้วนเท่าคิวเหรอ
ไม่ได้บอก เปล่าครับ
โอ้ยพูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะพูดงี้บล็อกแม่งเลยพูดอะไร
เปล่าครับผมไม่ได้ ยัง
พี่จ๋า พี่จ๋าน้ำจะน้ำจะ
พี่
น้ำจะแตก ไม่ไหวแล้ว
วันนี้โดน stardewtoon ลากมาเล่นไอเดนอีกแล้วอ่ะเกมที่ฉันนั้นเคยรักสมัยก่อนแต่ตอนนี้ฉันเล่นไม่เป็นแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า stardewtoon บอกว่ามี skin ใหม่เข้ามาของอีตัวที่ฉาบได้อ่ะลองเล่นดูก็ได้นะถึงเราเนี่ยจะเล่นไม่เป็นแล้วก็ตามแต่ว่าเนาะเอาไปกิดกิดกัดกัดแกล้งกับเพื่อนก็ได้เพื่อนชวนทั้งทีไปแต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยจัดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วยนี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า 5G แถมไม่ใช่แค่นั้นนะเขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง 10 เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืนเติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วยมีเกมมากมายพร้อมให้บริการสามารถเติมผ่านเว็บหรือ LINE ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเติมเกมถูกผ่อนง่ายมีเงินคืนต้องที่นี่เลย Richman Shop เอ้ยพวกเรามา skin ทองว่ะ
ทองจริงเธอทองจริงเล่นในซากเล่นในซากนี่ซากซากซาก
หนูก็ทองแม่ไงพี่หนูก็
เออจ้า
ตกทงตกทง
ทอง
จางจองนางจอง
พี่หนูไม่ได้บอก
ตกทง
พี่เขาเดินไปพี่แม่พี่ระวังนะเขาเดินไปหาพี่เลย
ทอง
เอาละโอเคได้
เฮ้ย
ไม่จริง
คิด
ไม่จริง
เจ๋งจริงเปล่า
ไม่จริง
เฟิร์สโกหกอ่ะ
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงโกหก
เฟิร์สโกหก
ใค
เฟิร์สโกหก
รเป็นคาวบอยอ่ะ
หนูค่ะ
ไอ้รันไง
อ๋อโอเค
เรียบตัวหนู
เฮ้ยเข้ามาแล้วนี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไหน
จริงเปล่า
ไม่จริง
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
โกหก
คิวโกหก
ไอ้เฟิร์สเฟิร์สอะไรไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส
คิวโกหก
อันนี้ fake news อันนี้ fake news
พี่โกหก
fake news เวอร์
เจอแล้ว
หนูทำไมกัน
โกหกตกนรก
พี่เขาไปพี่เขาไปจริงพี่เขาไปจริงเขาไปจริงเขาไป
โกหก
โกหก
จริงเขาหนี
ตกนรก
โกหก
กูเลยพี่
ไม่จริงโกหก
เดี๋ยวพี่ส่งเงินให้อัศวินพี่ส่งเงินให้อัศวินเอง
โกหก
โกหกอุ้ยมา มันจะมา
อัศวิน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 อ่ะไป
ส่งตังค์ให้แล้วครับผม
เอาตามมาให้หมด
ไอ้เดี๋ยวไม่มาทางนี้
ไหนวะ
ไอ้เดี๋ยว
วาย
หน้าจอ bug อย่าเพิ่งมาหน้าจอหนู
ทางไหน
bug อย่าเพิ่งมาเว้ย
ทางไหนวะทางไหนอะอ๋อทางนู้นเหรอโอเค
<laughs> ยังค่ะอยู่กับพี่คิวค่ะ
หน้าจอมัน bug เนี่ยมันกลับไปแล้วเธอมันกลับไปแล้ว
คิวนางมาหาฉันแล้วนางมาหาฉันแล้ว
ใช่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 เขาเสียเพิ่งเสียหมอกไปเธอ
โอเค รันช่วยพี่ด้วยนะเข้ามาแล้ว
ไปเลย
ได้พี่หนูจะช่วยพี่เองพี่ก็เชื่อในใจตัวหนูก็พอ
โอเค เอาเธอ เขามีหมอกแล้วเธอวิ่งออกซากทำไมนึกว่าจะเล่นในซากกันมีหมอกแล้วเธอระวังหมอกระวังหมอก
โอเค มีหมอกเอาเหรอ ไปแล้วโอ้ยเอารันไปไปพาไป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 
สวยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไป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 เดี๋ยวพี่บล็อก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 
ไปไปไป เออลัด
เขาตีฉันเขาตีฉัน
ไม่ลง
ลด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 
กูไม่ลงกูสบายไม่ลงมาก
ไม่ลง
ไม่ลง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 
<laughs> อยู่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่นี่
โอเค อู้ลัน
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณหมอแวะรีวิวหน่อยค่ะคุณหมอ
ชน ลันอย่าชน
เดินชนเฉยๆพี่ให้ศัตรูเขาแบบว่าไม่รู้ว่าเราจะไปยังไงต่อ
ตายใจเหรอ
นะ
จริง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 
ตายใจตายใจเฉยๆพี่ไม่มี
อุ้ยอุ้ย
ต่อลันต่อ
อะไร
ไอ้มาเด้
ลันต่อมาแล้วคิว
เขามีหมอกแล้วรันเขามีหมอกแล้ว
ไปอยู่พี่ไปอยู่ไปอยู่โอ๊ยกันหน้าต่างต่อกันหน้าต่างต่อ เออเออเออไม่ได้อีก
อะไร กำลังไปเธอกำลังไป
ช่วยด้วย
ไม่ได้อีกหรอกครับน้องๆ
รันต่อรันต่อ
เขาเดินไปหาเขาเดินไปหา
พี่หนูยังไปอยู่พี่ช่วยอะไรพี่
เอาอีกรันอีกวิ่งรันวิ่งหน่อยอย่าย่อง
รันวิ่งรันวิ่ง
หนูวิ่งไม่สุดแล้วพี่หนักอ่ะพี่หนัก
รัน โอ้ยไม่หนักบูรี่เหรอ
เขาจะบอกว่าแจ็คอ้วนเขาจะบอกว่าแจ็คอ้วน
พี่กินอะไรมา
รันว่าพี่อ้วนเท่าคิวเหรอ
ไม่ได้บอก เปล่าครับ
โอ้ยพูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะพูดงี้บล็อกแม่งเลยพูดงี้
เปล่าครับผมไม่ได้
โอ้
บล็อกแม่งเลย
ไม่
<laughs>
พี่คิวบล็อกหนูทำไมพี่
พูดงี้บล็อกแม่งเลยเล่นแถวนี้เล่นแถวนี้เล่นแถวนี้
อ๋อ ไม่พูดอย่างเงี้ย
เล่นแถวนี้ก่อนเล่นแถวนี้ก่อนเออ
โอเคได้ จุกไปจุกไป โอ้
เอาพับไม้ไม่เอา
โอ้
อะไรอ่ะ
ทำไมไม่อ่ะ
เขาพังไง
พี่เก็บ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 เอาไม่สนใจกูด้วย
คิวฉันจุกเก่งมะฉันจุกเก่งมะฉันจุกเก่ง
<laughs> ก็คือไม่สนใจใช่ไหมคะ
อุ้ยจุกโคตร
มะ
สุด
เก่งเลยไม่โดนสักแผลเลยอ่ะ
เออไม่โดนแผลเลยอ่ะ
เออพี่หนูโคตรเก่งเลย
เกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเขาตามไปแล้วเขามีหมอกนะมีหมอก
ไปไปรันไปรันไปรัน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 เขาหายตัวมาแล้วพี่ดูหลังให้ เขาหายตัว
ได้ครับได้
เขากำลังจะพังไม้เขาพังไม้เขามีหมอกหมอกหยอยหมอกหยอยมาแล้ว
เออสวยสวยสวย
มึงหย่อยมึงหย่อย
หมอกย้อยหมอกย้อย
หมอกหยอย เขาจะใช้หมอกหยอยใส่รันแล้ว
หมอกย้อย
อ้อยรันเดี๋ยวอ้อย
เอ้ ย
โอ้
แบบดิจิตอล
รันระวังระวังระวัง
ไปเอาตังค์ไปอีก
รันจะเหิดระบีแล้วโอ้ยโอ้ย
มาช่วยมาช่วยไม่เหิดไม่เหิดมาช่วยมาบล็อกมาบล็อกมาบล็อก
อะไรนะพี่ คืออะไรนะพี่
รันเหิดระบีเหิดระบี
เหิดละบีเหิดละบีเหิดละบี
รันจะเหิดระบีแล้ว
ฮะเดี๋ยวนะเมื่อกี้บ้งเหรอ
คืออะไรอะพี่
รันจะเหิดระบี
ทำไม จู่ๆนะ เออไปไป
โอ้
พี่
ไปไปไป
ฉันจะฉาบ
เออสวยแล้วสวยสวยสวยสามสามเดินสามสาม
แปลว่าอะไรพี่แปลว่าอะไร
เหิดระบีไงเหิดระบีอ่ะ
เอาเหินระเบียไอ้แจ็คเหินระเบียสามสาม
แปลว่าอะไรอะพี่
โอ้ยสาบสามสาบสามกูสาบสามหน่อยดีแน่โอเคโอเค
เก้า ยังไม่สาม อุ้ยมันขอตัว
ตัวทองตัวทอง อะไรคือเหินอะพี่
ลุกขึ้นมา เหิดระบีเหิดระบีรันจะเหิดระบี
พยายามอยู่
รันจะเหิดระบีอ่ะ
มันคืออะไรอะพี่คิว
เหิดระบีอ่ะ
ลาน
รัน
อย่าผวน
อย่าผวน
โอเคโอเค
บอกกับฉันอย่าผวน
อย่าผวน
โอเค
เหิดระบี
ดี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 
โอเคโอเค
เราหมอกหย่อยถ้าโดนหมอกหย่อยแล้วเราจะเหิดระบี
ยังไงยังไงยังไง นี่เก็บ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 เฮ้ยมันตามเธอมันตามเธอ
โอเคโอเคโอเค
มันตามเธอไปแล้วแจ๊ด
จะตามมา
นาจาเขาอยู่นี่นาจาเขาอยู่นี่
ลาน
พี่มาพี่มาพี่มาฉันมาฉันมาฉันมา
เคลโอ เคโอเค
เออบล็อกอยู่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 
ปูด
พูดเอ้ยมันโดนฉันอย่ากลับอย่ากลับอย่ากลับ บอกว่าอย่ากลับ กลับมาทำไมแล้ว
กลับมาได้หรือเปล่าอุ้ยฉันจุกได้ฉันหลง
อยู่ทางกล่อง
นางหลงนางหลงแล้วนางหลง
เดินขึ้นไปเมื่อกี้มันทางกล่องฉันไงมันกำลังเดินขึ้นไปหาเธอระวังนะ
อ้า
กลับมาได้หรือเปล่า
ว
เออกลับมาฮะ
ฉันจะฉาบแก้ว
พี่ได้ไหม
แก้ว แก้วฉันจะโดนหมอกหย่อนแล้วฉันจะเหินระบี
รักไปไหน
ลานไป
เธออย่าเพิ่งเหินระบีนะรอก่อน
พี่จ๋า มันคืออะไรไม่รู้แต่ว่าเราก็นบี
เสียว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 
พี่จ๋า พี่จ๋าน้ำจะน้ำจะ
แตกจริงแตกจริง
อะไรอะพี่
โอ้ยรันไม่ทันมุกเจนอัลฟาเลยว่ะ
อะไรอะรัน
ขอโทษพี่หนูไม่รู้
โอ้ยไม่รู้จักแม้แต่ว่าเหินระบีเลยว่ะโอ้พี่จ๋าน้ำจะแหลกตูกแล้วว่ะก็ไม่รู้จักเลยหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ฉันปั่นฉันปั่นฉันปั่นตรงนี้
โอเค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 
มันปักแล้วนะฉันว่ามันน่าจะมาหาเราระวัง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ฉันว่ามันก็มันมาเธอขวามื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 อปล่อยปล่อยมือก่อนขวามือ
โอเคโอเคปล่อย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 ฉันปล่อยฉันปล่อยแล้วฉันปล่อยแล้ว
โอเคโอเคโอเค
มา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 เร็ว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 ว้า
อุ้ยเอ้า
มันเรียกมาตีกูไล่อีจันดาน
มันก็ต้องตีราชาถูกแล้ว
กีฬา ลานพี่โดนไปอีกแล้วอีกตัวเดิมเลย
เดิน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 เข้าที่จูก่อนฮะน้องจะ
ต้องเดินเข้าที่
ที่จุกตรง
ได้ดึงออก
จุกจ้าเดินเข้าที่จุก
นี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะซ้ายมือคือที่จุกโอเค ตรงนี้เนาะ
โอเคโอเคโอเค
ถูกต้อง เฮ้ย
อุ๊ย
อุ้ยอ้าวอ้าวอ้าวแจ๊ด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 
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋าเดิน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 
เอาว่าไง
แจ๊ดแจ๊ดเดิน
เดิน
พี่
หาคาวบอย
อยู่เดินอยู่
วัตฟา
เราเดินหา
เดินอยู่
พี่วัตฟา
คาวบอยเรา
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่ถูกไหมถูกไหมถูกไหมถูก
เฮ้ย
ตีหนูทีหนึ่ง
ไหม
รออยู่รออยู่รออยู่
โอ้เข้าบ้านเล็กเนาะ ลั่น
เข้าไปก่อนก็ได้ค่ะ
อัศวินเอาปังไปก่อน
โอเคโอเค
อย่าชิดกำแพงนะพี่
อัศวินเอาปังไป
ไม่ชิดไม่ชิดไม่ชิด
พี่เดินเดินผ่านไม้เดินผ่านไม้เข้าไปโอเค
เดินเข้าไปโอเค เออเลิศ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 
เดินเดินก่อนพี่เดินก่อนจุกก่อนจุกก่อนพี่ยังไม่มีตังค์ให้เฟิร์สหรือได้ยัง
จุกจุกจุก
พี่ส่งตังค์ให้เฟิร์สไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
ระวัง ระวัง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 แจ๊
โอ ย
ดเอ้า
พี่ลานเดิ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 นไปกันเดินกันไปกันไปกัน
เดินเดินเดิน เดินไปก่อนพี่เดินไปก่อนเดินเดินเข้าข้างหน้าเข้าข้างหน้า
เฮ้ย ไม่ได้หรอไม่ทัน
โอเคโอเค โอเค
โอเคพี่
โอ้โอ้
โอ้ยปิงมันแบบมันเวอร์เกินอ่ะพี่เดินตามไม่ได้น่ะ
เออ มันน่ากลัวจังเลยมันยังไม่หยุดหย่อนอุ้ยอุ้ยสบายแล้วสบายสบาย
เธอเอาดอบลินอะไรไปกินไหม
ปลอดภัย เอาอู้
พี่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โอ้อู้เลิศเลิศมากลันเลิศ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 
สวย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  โอเคมันตีฉันสวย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 
เลิศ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 ลันโคตรแม่นเลยเมื่อกี้
เกินไปก่อนเกินไป
ระวังนะรันระวังนะ
เฟิร์สบิงเนาะ
อู้เขาตาแดงด้วยเขาตาแดงเขาตาแดงเขาตาแดงด้วยว่ะ
เขาน่าจะเอาตัวทองมานะฉันว่าเขาน่าเอาตัวทองมา
ไปเลยครับพี่
อู้อู้อู้
เอา
ยังไม่ใช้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 
เธอไป cancel เขาแล้วเอาคาวบอยมาดึงชิบหายแล้ว
โอ้ไปไปเอาเข้าไป
ดึงคาวบอย
คาวบอยแล้ว
มันเอา
คาวบอยดึง เดี๋ยวรัน99ไว้เขานั่งเก้าอี้นี้
โอเค โอเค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 
ได้
โอ้ย
เดี๋ยวฉันจะซื้อดอบลินให้เธอนะ
ได้เลย เออเออ
อย่าเอามาวางข้างหน้านะพี่คาวบอยมันอยู่
ได้ได้ได้
ได้ได้
หนู99แล้ว
อู้อู้อู้
พี่มาละ
เอออู้อู้ อู้อู้
มันดึงละ
อู้อู้
ตีน้องละตีน้องละ
อู้เอาจะไปแคนเซิลมาบอกนะมันไม่นะ
น้องนั่งใหม่
เอาเธอใช่เธอไป
ไม่นะ
cancel มัน
เออเออเออ
น้องนั่งใหม่คาวบอยจะไปดึงพี่แจ๊ด
โอเคโอเค
น้องยังไม่ลุกนะ
แจ๊ดแจ๊ด
โอ
คนที่ดึงไม่ใช่น้อง
แจ๊ดระวัง
โอเค คิว 3
หมูป่า ด้านหน้าพี่เฟิร์ส
2 1
โอเค
โอ้ โอ้
ฉันพยายามบล็อกทั้งผีและคาวบอยให้เธออยู่
มันพยายามมาหาฉันโอ้โอ้เข้าจุกจุกฉันจะเข้าจุกจุกฉันเข้าจุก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 แหละ
ฉันโดนแจ๊ดช่วยตัวเอง แจ๊ดต้องช่วยตัวเอง
เออ
ฉันกลัววางของให้เธอไม่ทันอ่ะ
แต่หนูเพิ่งลุก หนูเพิ่งลุก
เออ
โอ้โหลงอยู่ไกลมาก
เออไม่นะ โอ้โอ้โอ้ในการฉันกวางตรงนั้นเฉยเลยโอ้โอ้
เธอจะเอาอะไรไหมอ่ะเอางี้ดีกว่าเธอจะกดทันไหม
ฉันซื้อนาฬิกาวางไว้ตรงนั้นแล้วอะ ฉันไม่ไปเอา
ตรงนู้นนี่คือตรงไหนวะ
ฉันเห็นอยู่ฉันเห็นอยู่ฉันอยู่เองทางที่แถวเธออยู่แถวนั้นแหละเออมีนาฬิกาอยู่แถวนั้นแหละ
พี่มีปืนพี่มีปืน
หนูมีดอบลินให้ค่ะ
โอเคโอเค โอเคโอเคกูจะเก็บตอนลินทันแล้วเนาะ
รอเก็บดอบลินนะรอเก็บดอบลินนะ
แต่คาวบอย อยู่ใกล้ๆพี่คิวระวังโดนดึงฮะ
โอเคโอเค โอเคโอเค เออลานอยู่นี้ลานอยู่นี้จ้ะ
เอาแม่งเลย
โอ้
โอ้ยตี
โอ้โอ้
เอาบอล
โดนรันโดนรัน
โอ้โอ้
มาจากขโมยนาฬิการะวัง
โอเคอีกขโมยจะขโมยนาฬิกา
ฉันเก็บแล้วกัน ฉันเก็บฉันเก็บฉันเก็บ
โอเคเก็บเลยเก็บเลย
พี่จ๋าหันหลังมาหน่อยหันหลังมาหน่อย
หาเราหน่อย
เอานี่ไปกินกินพี่กิน
โอเคกินก็ อู้อู้อู้
โอเคสวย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 
เฟิร์สทำเร็วๆหน่อยเฟิร์สเร็วๆหน่อย
พี่เร็วเร็วเร็ว
เฟิร์สเร็วๆหน่อยเฟิร์ส
สวยโอ้หนูบล็อกได้แล้วพี่มีนาฬิกา
ไปของแล้ว
ว้าชิบหายแล้วชิบ
ไหม
พี่หาเราไม่ได้พี่เรา
หายได้การไม่มี
นาฬิกาอยู่นี่นาฬิกาอยู่นี่
อุ้มให้
เออ
ไม่ทัน
อ้าว ไม่ทันแล้ว
ลาแล้วเหรอฉันต้องลาแล้วเหรอฉันต้องลาแล้วเหรอ
ฉันลาแล้วไม่รู้แห
ลาโลก
ไม
ละลาแล้ว
ลาแล้ว
เอาพี่รันพี่รันแรกพี่รัน
่
พี่ล้มจ้าพี่ล้มจ้า
ลางไม่ด
พี่ทุกคีนล้ม
ลางไม่ดีอีกแล้ว
พี่ล้มจ้า พี่เลยไม่สามารถที่จะดึงได้
ลาก่อนตาย